สวัสดีครับพี่น้องนะครับพอกับเนติ Channel ค่ะคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็สิมาชวนพี่ชวนน้องนะครับ กิน เมนูน้ำตกนะครับ เป็น เสือนะครับ เสือร้องไห้เอาไปย่างนะพี่น้องย่างกรอบๆนะครับ สูตรนี้ย่างกรอบๆแล้วก็ เอาไปเฮ็ดน้ำตกนะพี่น้องนะครับ เป็นไงพี่น้องครับ เป็นตากินปะครับผม นะพี่น้องครับนะครับ สีสันเป็นตากินปะครับ แล้วก็มีผักกะเป็นผัก ตั้งบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่งนะเป็นกะหล่ำนะครับผักบ้านๆเฮานี่แหละครับ ผม ผักขั้นจองคือเก่าอะพี่น้อง หรือว่าผักพายใหญ่ครับ ผมแล้วก็ถั่ว นะครับถั่วกับบ่งามดอกพี่น้องนะครับถั่วหน้าแล้งนะครับ กับพริกลูกโดดนะครับ หลายครับลูกโดดนะครับ กินเพิ่มความเผ็ดจักหน่อยนะพี่น้อง นะครับ ขาดไม่ได้อีกคือเก่าเช่นเคยนะครับ ผมก็คือข้าวเหนียวนะครับ มากินกันครับผม แซ่บๆน้ำกันนะพี่น้องเด้อ นะครับ ลุยเลยครับ โดด มื้อนี้อากาศ ดีๆครับเช้านี่ ลม เห็นสวยๆอยู่พี่น้อง ผักไผ่ พี่น้องเห็นมั้ยเนาะครับ มันกับป่นกับ ส้มตำ น้ำพริกก็ได้คือกันครับ เอาไปลวกก็ได้แล้วพี่น้อง นะครับ ลวกบางคนเพิ่นก็เอาลวกแล้วก็ เอามาก้อยบ่พี่น้อง มันเนี่ยจะเฮ็ดน้ำเหนียวๆนะครับน้ำตก คำใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอน เรียนสบายครับ หมอลงไห้ลงหน้าพี่น้องมือนี่ อากาศ งานสบายสบายแดดบ่ออก กะหล่ำกับกรอบหวาน ส่วนนี้ผม เอาเสือร้องไห้ไปย่างนะครับพี่น้องย่างจนว่า ย่างเป็นสุกมันแหละครับ แต่ว่ามันจะกรอบครับบางส่วนจะเป็นเนื้อเนี่ย จะเกรียมนะครับจะกรอบเกรียม แต่ส่วนที่มันเป็นมันเนี่ยมันก็ บ่เป็นหยังนะครับมันก็แค่ นั่น มันก็ยังนุ่มคือเก่า แต่ว่า ตัวเนื้อมันจะแข็งหน่อยนึง มันก็ได้รสชาติอีกแบบนึงเนาะพี่น้อง พอเขาไปย่างแล้ว ก็เอาไปลวนอีกได้พี่น้องหรือว่าไปขัวใส่แบบ ใส่น้ำเนี่ยนะครับน้ำก็เจาะจังน้อยเนาะพี่น้อง ใส่น้ำแล้ว แล้วก็ปรุงรสครับ ปรุงรสตามใจชอบนะครับเป็นสูตรลาบนะครับ มันครับ มันแน่นๆเนี่ยพี่น้อง <laughs> ชอบเลยพี่น้อง <laughs> เบื่อว่าเป็นเนี่ยมันเข่าแล้วครับพี่น้องเนาะ <laughs> สูตรนี้คนป่วยกับแซ่บเด้อพี่น้อง สูตรของเนติเนี่ย อันนี้มันจะเหนียวดิพี่น้องคือข้าวเบื่อเนี่ยครับเนี่ย มันจะเหนียว เหนียวยังเหนียวข้าวคั่วนะครับพี่น้อง สูตรนี้เฮ็ดแบบนี้มันครับ เพราะว่าเฮาล้วนแล้ว เฮาปรุงตอนมันร้อนๆนะครับมันเลยจะเป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเฮากับพักไว้ก็ได้ครับ พักให้มันเย็นก่อนแล้วก็ยังค่อย ปรุงรสนะพี่น้อง แมงวันไม่ครับ คำตรงๆพี่น้อง ว่าใหญ่ๆเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่ลาน้องนะครับพี่น้องก็อย่าลืมให้กำลังใจเนติ Channel ด้วยครับผม สวัสดีครับ